สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลให้พี่อ้อยเนาะ วันนี้พี่อ้อยมีประเด็นอยากจะคุยกับเพื่อนๆ ใครเป็นอย่างพี่อ้อยหรือเปล่า พี่อ้อยมีเซนส์ชนิดหนึ่ง มันจะส่งสัญญาณว่า อีกวันข้างหน้าพี่อ้อยจะต้องเจอกับปัญหาอะไรสักอย่างพี่อ้อยตาขมิบด้านขวามาสองวันแล้ว แล้วก็ฝันไม่ดีด้วย พี่อ้อยมีเซนส์บอกลาง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เพราะว่าสังเกตตัวเองมาทั้งชีวิต พี่อ้อยเป็นคนที่เชื่ออะไรยาก แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับพี่อ้อยแล้วพี่อ้อยก็ลองสังเกตนะ จนอายุครบนี่แล้วล่ะ เราเล่าสู่กันฟัง เราถ้าไม่มีอะไรเกิดก็ดีเนาะพี่น้อง พี่อ้อย พี่อ้อยคิดอย่างนั้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดี แต่อย่าให้เกิดขึ้นเลย ใจคอไม่ดีทำปลาเหมือนเดิมเพื่อนๆ ได้วันละโลสองโล มีออเดอร์สั่ง วันถึงวันที่สิบหก ได้สักสิบโลก็เอาว่ากันไปเอาของแม่มาเล่นอีกแล้วไม่ได้เลยนะ โดนดีดแน่นอน โดนดีดแน่แล้ว ตัวป่วนมันป่วนอีกแล้วพี่น้อง มิวเก็บให้แม่เดี๋ยวนี้มิวดื้อดื้อพี่น้อง โรงเรียนเปิดไปโรงเรียนได้สองวัน ขนาดศูนย์เนี่ยเนาะ มีโควิดอีก โอ้ย สงสัยปีนี้ปีถึงหกห้านู่นละมั้ง เหมือนเขาว่าแหละไม่ไปหรอกจ้ะ สงสัยมันจะอยู่กับเราเป็นอีกนาน แล้วมันกลายกลายพันธุ์แล้วด้วยโรคอ่ะ เงือดไหล เงือดกะโหลกกะไพ กลายพันธุ์พะนะ เป็นภัยเงียบทีเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงอาการพะนะ โอ้ตายมนุษย์ประเทศไทยทำมาหากินหยัง ไปทำมาหากินหยังนอ ผู้ใหญ่บ้านก็มาขอร้อง ให้ไปเป็นผู้ซอยอีกแล้วพี่น้อง นับหนึ่งถึงสิบอยู่ เงินก็อยากได้อยู่เงินเดือนก็ได้ พอได้มาส่งงวดรถ ค้าขายก็บ่ดี จักสิทำมาหากินอิหยัง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ๋ย <coughs> โอ้ย เพื่อน เฮ็ดปลาบ่เก่งพี่น้อง แฮงปลากะแยงซะล่ะโอ้ยย้านแต่มันปากมือ เละ ผู้หยังสินอปาดไปแน่นอ ปั่นปลาไว้ในถัง ปั่นปลาสอยไว้ในถังพี่น้อง ประมาณโล เป็นเครื่องทุ่นแรงชนิดหนึ่ง ในการปัดปั่นเกล็ดปลา เออ เครื่องซักผ้าเก่าพี่น้อง เอามาดัดแปลงเป็น เครื่องปั่นปลา เนาะ หลังบ้านก็จะฮกๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ้าว คลิปนี้จะได้แปดนาทีแล้ว พี่อ้อยก็ขอลงไลฟ์ลงคลิปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า